สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปของ MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ อันนี้เราก็จะมาทำคลิปพิเศษให้กับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะในลักษณะของ หลังราหูย้ายเนี่ยเราจะมาดู 12 ราศีเป็นอย่างไรบ้างนะสถานการณ์หลังจากราหูย้ายแล้วเนี่ยดวงชะตาจะเป็นอย่างไร เราก็ดูตั้งแต่ ราศีมังกรมาคราวนี้เราจะมาดูชาวราศีกรกฎกัน นะ มาดูซิว่าหลังราหูย้ายเนี่ย ชาวราศีกรกฎสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะอย่าเคร่งเครียดดูเป็นแนวทางไป นะคะ มาดูซิว่า ราศีกรกฎในเจ้าชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์ของชาวราศีกรกฎ ได้ไพ่ของชะตากรรมไพ่พลูโต นะคะ เป็นเรื่องของการหมดเวรหมดกรรมสักที เรื่องของการที่จะต้องไปเริ่มอะไรใหม่ๆจบสิ้นคือจะไม่หลงทางในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ จะมีข่าวดี สิ่งดีๆจะเข้ามาถ้าคุณคิดในสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามานะคะสำหรับเจ้าชะตานะขอให้รับสิ่งดีๆก็แล้วกัน นะคะลุกขึ้นมาตัดสินใจว่าคุณจะตัดสินใจอะไร นะจะทำอะไรดีจะทำอย่างไรกับชีวิต คุณตัดสินใจยังไงก็ตามคุณจะไปในแนวทางที่ถูกต้องนะคะ หรือถ้าไม่มั่นใจคุณก็เข้าไปปรึกษา ผู้อุปถัมภ์นะคะ นะสิ่งที่คาดหวังบางครั้งนะ คือบางทีเราไม่ได้หวังสิ่งนี้แต่มันกลับได้สิ่งที่เราคาดหวังมันกลับไม่ได้ ถ้ามองไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ เริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ต้องลำบากอีกแล้ว นะ ประมาณนั้นจบสิ้นสักทีเกิดใหม่ประมาณนั้นนะจบสิ้น สิ่งที่มันลำบากสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาชีวิต มันจะจบ นะเราไปเริ่มอะไรใหม่ๆนะ เริ่มอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานดีมากเลยไปสอบ มีโอกาสได้ธุรกิจใหม่ลงทุนดี นะคะ บางท่านอาจจะจบสิ้นกับกิจการเก่าๆแล้วเริ่มต้นใหม่หรือการลงทุนใหม่นะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ คนที่ไปสอบก็มีโอกาสได้นะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นอย่างนั้นนะคะ บางคนนะคือมันเริ่มต้นที่ดีนะ ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อน สำหรับหลังราหูย้ายในชาวราศีกรกฎจะดีขึ้นว่างั้นเถอะนะ เรื่องเงินก็เหมือนกัน นะเรื่องเงินก็จะดีขึ้นคล่องขึ้นหมุนขึ้นเงินจากทางไกลก็มีโอกาสได้รวมทั้งโชค โชคและตบุญคนนะคะ แม้กระทั่งเรื่องความรักก็ตามมันบางท่านอาจมีโอกาสที่จะจบสิ้นตัดสินใจ กับชีวิตตัวเองกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะหลังราหูย้ายเนี่ยคุณตัดสินใจได้เลย นะคะ ถ้ามองเรื่องของความรักรู้สึกจะเงื่อนไขเยอะ มากเรื่องขึ้น นะ แล้วก็ รักจริงนะรักแบบเหมือนกับว่าจริงจังเกินไปในความรักบางทีนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชาว กรกฎเองหรือคนรักเองก็ตามรู้สึกว่าจะมีข้อตกลงเยอะมากขึ้นนะ มีเงื่อนไขเยอะรักหวงมากหึงมากประมาณนั้นนะ ในบางท่านนะในบางคู่นะบางคู่อาจจะตัดสินใจ ทางใครทางมันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ดีนะไปเริ่มต้นใหม่ก็ดีนะคะอย่างนั้น ผู้อุปถัมภ์นี่ก็ดีมากเลยคุณสามารถที่จะเข้าไปหาเข้าไปพบได้เลยนะผู้อุปถัมภ์ยังให้การช่วยเหลืออยู่หลังราหูย้ายเนี่ยมีอุปถัมภ์รวยด้วยนะ ไม่ได้ช่วยคุณอย่างเดียวช่วยทั้งครอบครัวนุ่น ประมาณนั้นหรือบางทีอาจคนจะภายในครอบครัวก็ได้นะยังดูแลช่วยเหลือกันหรือผู้อุปถัมภ์สามารถช่วยได้หมดไม่ได้ช่วยแต่ตัวคุณ ช่วย ให้ชีวิตดีขึ้น ประมาณนั้นนะคะสำหรับผู้อุปถัมภ์ของชาว กรกฎเนี่ย เกิดใหม่ประมาณนั้นอ่ะเป็นเรื่องของไพ่เกี่ยวกับ การกระทำแล้วเนี่ยไพ่แห่งกรรมเขาเรียกว่าไพ่กรรม กรรมก็คือการกระทำนะหมดสักทีหมดเวรหมดกรรมหมดเวรหมดกรรมหมดเรื่องราวที่มันเป็นทุกข์ นะเหมือนกับเกิดใหม่ชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่มีเรื่องดีๆมีข่าวดี การเงินเริ่มดีขึ้นเงินที่รอคอยมีโอกาสได้งานที่คาดหวังได้ตามที่ตัวเองต้องการ สอบก็ได้ การงานหาใหม่ก็ได้บางท่านออกจากงานไปหางานใหม่ก็มีโอกาสได้นะรวมทั้งการลงทุนกิจการใหม่ๆก็ได้การเงินก็เริ่มดีขึ้นนะ แต่มันจะมีกับความรักเนี่ยแหละ ที่มันอาจค่อนข้างจะมีเงื่อนไขหรือว่าตึงเกินไปเนี่ยแหละอาจจะ นี่แหละมันจะเป็นอย่างนั้นนะสำหรับความรัก ส่วนสุขภาพน่ะ สุขภาพของชาวกรกฎก็ต้องระมัดระวังในลักษณะของ ภูมิแพ้หรือพวกโรคที่มันยืดเยื้อน่ะ ไม่หายสักทีแต่ก็ไม่ใช่ว่าล้มหมอนนอนเสือนะ อาจจะเป็นลักษณะของช่วงบนน่ะโรคหัวใจปอดอะไรพวกนี้เกี่ยวกับระบบหายใจหรือเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นเส้นกระดูกเนี่ย นะคะต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆนะสิ่งดีๆก็หาบำรุงตัวเองแต่ถ้าอายุมากขึ้นมันจะทำให้เรามี โรคภัยไข้เจ็บหนักขึ้นเพราะฉะนั้นดูแลกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะดูแลร่างกายเราอะนะคะ ถ้าจะมองไปในลักษณะของ บริวารก็ยังสบายๆอยู่ ยังไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนอะไรถ้ามองลักษณะของลูกหลานก็เหมือนกัน ไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้สร้างปัญหามากมาย แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย ประมาณนั้นนะคะ บริวารอาจจะเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ได้ที่เป็นบริวารรอบๆตัวเราเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้ให้อะไรมากมาย ยังไม่ได้สร้างปัญหามากมาย ก็คือสบายๆ รู้สึกว่า จะไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นะคะ กับบริวารหรือลูกหลาน นะแต่จะหนักใจในลักษณะของ ถ้ามองแล้วนะจะเด่นๆนะถ้าเด่นก็คือเรื่องงานนี่แหละ เด่นในทางที่ดีนะ เรื่องงานเริ่มต้นที่ดี หางานได้ หางานที่ถูกใจ การเงินก็คล่องนะ การเงินก็ถือว่าคล่องนะ หลังราหูย้ายนี่ชาวกรกฎเพราะเป็นไพ่ของการจบ เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆที่มันเป็นอะไรที่มันทุกข์มันยาก โชคชะตาพลิกผัน ไปในทิศทางที่ดีนะ คิดดีทำดีคุณก็จะได้สิ่งนั้น นะขอพรอะไรขอพรดีๆคุณก็จะได้พรสมความมุ่งมั่นปรารถนาที่คุณขอนะขอสิ่งดีๆคุณก็จะได้นะคะ จะมีบ้างก็เรื่องความรักอาจจะค่อนข้างจะตึงๆอยู่บ้างหลังราหูย้ายเนี่ยนะคะ <coughs> นะ หลังราหูย้ายเนี่ยนะเรื่องความรักบ้าง อุปถัมภ์ก็ดีผู้อุปถัมภ์ก็ดี นะคะให้การช่วยเหลืออยู่ดวงอุปถัมภ์ยังโดดเด่นอยู่นะคะสำหรับชาวกรกฎ นะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกรกฎหลังราหูย้ายนะ อย่างไรก็ตามนะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าเคร่งเครียดนะสิ่งที่ทำได้ก็คือทานศีลภาวนาบางท่านทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว ยิ่งส่งเสริมดวงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะสิ่งดีๆทำไปเถอะไม่มีใครได้หรอกมีแต่เราได้นะคะ โอเคนะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ